การทดลองเรื่อง อุณหภูมิของสารกับการเกิดปฏิกิริยา อุปกรณ์การทดลอง บีกเกอร์ขนาด ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งใบ กระบอกตวง น้ำร้อน หนึ่ง บีกเกอร์ น้ำเย็น หนึ่ง บีกเกอร์ สารละลายกรดซัลฟิวริก ความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร หก ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต ความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร หก ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่วางหลอดทดลอง หนึ่ง อัน หลอดทดลองขนาดเล็ก สี่ หลอด วิธีการทดลอง ตวงสารละลายกรดซัลฟิวริก ใส่ในหลอดทดลองที่หนึ่ง และสอง หลอดละสามลูกบาศก์เซนติเมตร ตวงสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต ใส่ในหลอดทดลองที่สาม และสี่ หลอดละสามลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วนำหลอดทดลองที่หนึ่ง แช่ในน้ำเย็น และหลอดที่สอง แช่ในน้ำร้อน หลอดละประมาณ ห้า นาที เทสารละลายกรดซัลฟิวริก ในหลอดที่หนึ่ง และสอง ลงในหลอดทดลองที่สาม และสี่ พร้อมๆกัน สังเกตการเปรียบเทียบ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในหลอดทดลองทั้งสอง บันทึกผลการทดลอง ผลการทดลอง คู่สารที่ผสมกัน กรดซัลฟิวริก ผสมกับสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตที่เย็น การเปลี่ยนแปลงเมื่อสารผสมกันแล้ว สารละลายค่อยๆเกิดตะกอนขาวขุ่น เพิ่มขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย จนมีปริมาณคงที่ ซึ่งใช้เวลามาก กรดซัลฟิวริก ผสมกับสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส การเปลี่ยนแปลงเมื่อสารผสมกันแล้ว สารละลายค่อยๆเกิดตะกอนขาวขุ่น เพิ่มมากขึ้น จนคงที่ ซึ่งใช้เวลาไม่นาน สรุปผลการทดลอง โซเดียมไซโอซัลเฟต ทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟิวริก ได้ผลิตภัณฑ์เป็นผงกำมะถัน โซเดียมซัลเฟต ซัลเฟอร์ไดออกไซด์และน้ำ จากสารละลายที่เริ่มขุ่นขึ้นเรื่อยๆ และระยะเวลาในการเกิดตะกอนนั้น หลอดที่แช่ในน้ำเย็น จะเกิดได้ช้ากว่า หลอดที่แช่ในน้ำร้อน สรุปว่า สารตั้งต้นที่อุณหภูมิสูงกว่า จะเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่า